ที่คิดถึงว่ะแม่งโคตรคิดคิดถึงเลยเฮีย
ถ้าถ้าจะขายราคาไอ้ไอ้ Shiny Hot Dog แบบ
เฮีย ไอ้เฮีย
ลดราคา
แบบไม่ปัญญาอ่อนนี่เท่าไหร่
มันลดเหลือห้าสิบบาทอะกูจัดอะไม่รู้อะ เอออันนี้อะไรฮะ
มึงว่ามันถึงสิบบีอะ
ชูสเตทนี่โอ้โหนี่แหละหืม
ว่า
แม่ง โอ้โหนึกถึงตอนที่กูนั่งเล่นอยู่ที่บ้านเก่าเลยนั่งเล่นอยู่ชั้นสองอะเนี่ย ในคอมพี่กูอะขึ้นบันไดไปแล้วเจอคอมเลยแม่งเก้าอี้เรือนเนี่ยแม่งตกบันไดตายเอาเลยเดี๋ยวว่าเป็นกินเนื้อกินพืชดีป่ะ
กินเนื้อ
กินเนื้ออะไร
ไม่กินผัก
normal hard อะไรเงี้ย normal พอละ
ฮาร์ด คือเราจะ
ใครมาเล่น Spore ใครมาเล่น Spore วะ กูนั่งเล่น
ใคร
Spore กับเพื่อนกูก่อนนั่นแหละ
เกมดีนะไม่สปอร์
มันเล่นหลายคนได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้
ไม่แบบนั่งเล่นในหอกู
มาแล้ววะ เชี่
เหี้ยพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแก้มแดงแดง
ย
เอาวะตายแล้วอ่ะ
แพ้แล้ว
ไอเรื่องมึงรู้ป่ะกูกูนั่งกูนั่งเล่น
ว้าว
นั่งเล่นไอ้นี่อยู่
โอ้ยพี่
หืม
นั่งเล่นใน Discord forum อะไม่รู้
ภาพ แตก
นะ
ใน Discord forum อะที่มันบอกว่า
เนี่ย โอ้โหภาพเก่า
first to count to five before getting interrupted gets free อะไรอะ
อือหือมาแล้ว
huge huge อะไรไม่รู้อะ
เออ
huge goblin มั้ง กูนั่งเล่นตั้งแต่แบบ
อ๋อ
นานแล้วตอนนี้มันยังไม่เสร็จตอนนี้มันยังไม่มีใครได้ กูเลยนั่งเล่นอยู่
เดี๋ยวมาปิดประตู slither dot io มันก๊อปเกมนี้นี่ว่า
เอ้ยไอ้เหี้ยนี่
นี่ต้องสู้เหรอต้องฝ่าฟันเหรอ
บวกดิ อุ้ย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 
บวกไปแล้ว
อื้อหือรีเพล ไอ้เหี้ยเข้าหลังมันไม่ได้เลยอะ
เข้าหลังมันไม่ได้เลย
โอ้ยมันมีพวกด้วยหนีเลย
เอาตูดมันไม่ได้เลย
หนีก็เหี้ยแล้วมึงเจอกู
What the fuck
อู้ ไอ้เหี้ยมึงหนี
อีโอไปเรื่อยๆอะ
เออเดี๋ยวเรากูต้องหาเมดก่อนน่ะเป็นยังไงมาแล้ว
เมด
เมดเนตอะ
กูนึกว่าแบบแม่งจะแบบ
หัวเมดมันใหญ่กว่ากูเยอะเลยว่ะ
กูนึกว่ามันจะมาแล้วก็แบบใส่ชุดเมดซะอีก
เออ
นั่นคือภาพแรกที่กูคิดใน
ไข่แล้วยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
เชี่ยแค่ แค่จ้องตาก็ท้อง โอ้โหไอ้เหี้ยกูแม่ง
เปลี่ยนสีก่อนเลย
กูเล่นนิกเก้ตาแรกปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งค้างเลยไอ้สัส
เวลาจุดมันโคตรทุเรศเลยว่ะ
มึงมึงเอามึงเอาธีมอะไรวะ
อืม
มึงเอาเป็นควยได้ไหมไอ้ไอ้
ไอ้เหี้ย
ได้นะแต่มันทำมันก็ทำไงนะกูลืมแล้ว นี่แหละอืม
โอ้ยเดี๋ยวไปเอ้ยมันตั้งชื่ออะไรเนี่ย
อ่ะ
อุ้ย
อ่า
เอาวะ
ไปต่อไปต่อโอ้ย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 
จีดีก็แบบ เฮ้ยตอนนั้นมันเป็นตัวกินพืชแล้วมัน
อืม
ทุกทุกคนทุกคนแม่งโดน
ทำอะไรไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วแบบเดี๋ยวกู
อุ้ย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  ไอ้พี่
อยู่กู
กูเคยฆ่าไอ้ตัวใหญ่
นี่คือตัวละคร
เอ้ยมันตายน่ะมึงคุณ
ได้
อืม นี่ไงแล้ว
อ๋อเอาเพย์ว่ะ
เอา
แต่แต่กินไม่ได้
เอาเอาเว้ย
แม่งโดนกูฆ่าได้ไงวะเหี้ย โอ้ยกูอยู่ในดงของพวกนี้เลยอ่ะโอ้ย
ฆ่ามันได้
กินมันกินมัน
กูมาแล้วไอ้สัตว์มึงเอานายตัดมึงมา มึงเอานายตัดมึงมา
มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ่ะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆว่ะ
นี่ไงแล้ว
เข้าไหนเรียบร้อย
อืมนายตัด
เอาวะ
ไอเร็วซื้อดิมา
แตกแม่งเฮ้ย
ผม
ไปแล้ว
อุ้ยเอาหรือบดีไปแล้ว
ขึ้นบก ขึ้นบก
ใช่นี่คือขึ้นบกอ่ะ
มีสมองแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แปลว่าต่อก่อนหน้านี้คือโง่มาตลอด
โง่ดิอ่ะเป็นสัตว์แบบ microorganism อ่ะ
สีไหนก็ได้เลยล่ะ
แล้วอีวอฟเรนโบว์
แต่พยายามก็ซื้อพยายามซื้อทุกอันอ่ะมันจะมึงซื้อได้ไหมทุกอัน
ว่าเหมือนกัน
อะไรนะ
พยายามอยู่เว้ย
มันก็เหมือนกัน
หาอะไรอะ
กูแลกสีฟ้าได้หมดแล้ว หรือว่า Attackers Common Code Console นี่คือเฮียอะไรวะเนี่ย
แท็กเกอร์คอมมอนโค้ด
ไม่สองร้อยสี่สิบดีเนาะ
โคตรทุเรศเลย โคตรทุเรศเลย โอ้ยมึงเลิกทุเรศดีรับไม่ได้นะเว้ยเด็กดูเยอะ โคตรทุเรศเลยมันคุย
มึงว่าคุ้มไหม
โอ้ยไอ้พี
ไอเรื่องมึงว่าคุ้มไหม
ไอ้เหี้ยมันโคตรโคตรคุยอ่ะ
เอสกิลแม่งกากอะ
เออใช่ไหม
แม่งเล่นนิกเก้ตั้งแต่วันแรกที่มันเปิดเนี่ยทุกวันนี้กูยังทำ Day by Day ไม่เสร็จเลย อะไรวะเนี่ย โคตรทุเรศ โคตรโคตรเหี้ยเลยไอ้สัส
ทำไมมันเท่จังวะตัวมึง
เฮ้ย
ทำไม
เชี่ย เท่เท่
ทำไมจูมึงมีกระดูกสันหลังด้วยไอ้เหี้ยตะเกีย
ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ถ้ากูตื่นมาแล้วกูเจอไอ้เหี้ยที่อยู่ที่บ้านกู มันเหมือนในปรสิต
กูไปเลยอันนี้แหละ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 โคตรเท่ไอ้สัตว์
มันเหมือน มันเหมือนปรสิตในเรื่องไอ้นั่นเลยไอ้ไอ้ที่แขนมันเป็นปรสิตอ่ะ
ละไซ
พาราไซอะไร
เออนั่นแหละพาราซุยอ่ะ
อือ
แต่ไข่มันเท็กเจอร์
โอ้
ยิ้มทุเรศเกิน
คล้ายๆกัน
ไอพีมันทุเรศเกินไอ้เหี้ยกูไม่ไหวอ่ะ
ถ้าลง YouTube นะแม่งถ้าลง YouTube อันนี้นะแม่งแบบโดนแบนอะอุ้ยมาแล้วว่ะมาอือ
เอ
คุย
เนี่ยสองร้อยสี่สิบ
อีโว
ผมมาแล้ว
โอ้
เฮ้ยนกที่ไหนมันร้องวะ
My God
ไม่ใช่นกแล้วไอ้เหี้ยโผล่มาเป็นควยโอ้โหไม่ได้มี
อันนี้คือเฮียอะไร
เชี่ยไม่น่ากลัวชิบหายนี่มันคือว่าอะ ใครมันเดินเต้น
ใครมันเดินตัวขอนไม้วะเหี้ย
จะเชื่อ
กูเล่นสายบุกหรือว่าสายแบบอุ้ย
บุกดิ ดับเบิลเจมันต้องบุก
ได้ถ้างั้นก็ได้จัดให้
มันต้องพุ่งอ่ะมันควรมันต้อง
ปกติกูแบบเล่นเดี๋ยวกูกูจะมีพักพวกเยอะปกติไปแบบเฟสต่อไปอะ
เออใช่
แต่อันนี้ไม่มีอะกูข้ามหมดอะ
อันนี้มันสายเบอร์เซิร์ก
เออ ดูดิมันโคตรน่ากลัวตัวเนี้ยไข่สั่นอะดูดิ
มึงดูตอนเด็กดิ
เรียกชิบหายไข่สั่น
ดูตอนเด็กดิ
แค่พูดก็โดนแบนแล้ว
เออตัวเด็กมัน what the
แล้วไอ้ที่มันเป็นต้นไม้มีกลมๆนั่นคืออะไรนั่นคือรังของกูเหรอ
ทำไมต้นไม้นั่นเหมือนกูเลยวะ
นั่นเดี๋ยวมันต้นไม้หน้าตาเหมือนมึง
<laughs> เฮ้ยล้างของคนอื่นวะบุกแม่งหมดอะ
ใครมาเล่นเกมเหี้ยนี่วะ
มัน
<laughs> มึงชอบตัวกูป่ะไอเท
ไอ้เหี้ย
ตัวกูเทป่ะ
มึงคิดว่ามึงคิดว่าตัวไอพีเหมือนที่อะไรมั้งอยากคุยอะมึงลองพูดมาดิ
เหมือน
ไอเลี้ยวไม่มีใครตอบเลยคุณน็อต
โอ้โหคุยสั่นด้วยตะกี้
เจอกูแน่
เหมือนนิ้ว
เออไป
มึงอะนี่ไงล่ะไอ้สัส
อุ้ยแดกไปแล้ว
ability
ยังไม่เข้า
อ้าวทำไมมันมึนมึงทุกตัวเลยวะ
มันหนีออกจากรังไงต้นบุกอะ ตายไปดิ
อันนี้คือหัวหน้ารังเหรอ
ไม่ใช่กูฆ่ามันเฉยๆบอกว่า
เอ้า
you are way bigger brain
You are my everything
แดกแม่ง
ก็คืออะไรมันคือควยที่มีเห็บติดอยู่ตรงไฟ
ผมผมไม่มีใคร
ผมกับที่กูขาย
ควย
ซื้อดีปะกูกูซื้อได้
อะไรคุยเห็บคุยอะไรนะ
ควยที่มีเห็บติดอยู่ตรงไฟควย
หน้าตามันก็เหมือนคุยมึงไงนะที
เจอคู่แล้ว
โอ้ไม่ได้ครับ
โอ้ยได้แล้วได้มาแล้ว
เนี่ย เนี่ยกูโดนแล้ว
ต้องกำกล้ามเลย
กูโดนแล้ว
อยู่ดีทีก็ออกมาที่พุชคืออะไรวะ
อันเนี้ยต้องกำกล้ามเลย
เชี่ยอันนี้คือจู่เราจะมีจู่เรามีแขนแล้วเหรอ ไอ้เชี่ย
แกแล้วไม่จู
เหี้ยโคตรโคตรเหมือนคุยกันนึงอะโอ้โห ทุเรศ ทุเรศชิบหาย แค่มันอีโวเริ่มจะไม่ใช่คนแล้ววะเนี่ย โคตรทุเรศอะ
กูชอบไปเนี่ยเป็นโคตรเท่อะ
เฮียนี่มัน Spore หรือสเปิร์มมันเนี่ยเกมที่เนี่ย
สเปิร์มไอ้เหี้ย ไม่มีเขาเหรอเขานี่
ไม่เท่
ใช่เหมือนคานิกิเลยสัตว์
ไอ้พี่มึงเล่นอะไรอยู่
หน้าเหมือนคันอีก
ฮะก็กูสร้างสิ่งมีชีวิตอยู่ไงมึงไม่เห็นเหรอ
เออไอ้มึง
เล่นเกม เกมชื่ออะไรนะ
สปอร์
สปอนบ๊อบสแควร์แพนเลยนะ
สเปิร์ม
สปอร์ไอ้สัตว์
โอ้กูรู้แล้ว
เฮ้ยอันนี้มี
อะไร
เฮ้ย skill charge อันนี้เหมาะกับไอเจเลยถ้าอย่างงี้ก็ต้องมีตรงนี้เลย
หมายความว่าไงว่าหมอกกู
จุ๋ย
นี่เลย
เชี่ย
ต้องแหงนขึ้น
มีหน้าล่ะทำไมกูถึงมีถั่วงอกอยู่จริงๆเข้าใจละ
ใหญ่ นี่เลยแม่งโคตรเท่อะ
เรียวทีมทีมทีมเวิร์กกับสเตรงสามอะไรมันดีกว่า
เนี่ยเหตุผลที่จู่กูเท่าถั่วงอกเป็นเพราะอย่างนี้เหรอเนี่ย
แม่งแม่งยาวไปถึงปากแม่งอะ
โคตร
ไอเรียวทีมเวิร์กกับสเตรงสามอะไรมันดี
โคตรเหี้ย
ไอ้ข้างล่างนี่คือปากมันอย่างนั้น
กว่ากัน
ข้างบน
ไอ้ปากมันอยู่ข้างบน เนี่ยไอ้ปากมันคือไอ้ดอกบัวข้างบนอะ
เนี่ยอันนี้คือปากเนี่ยนี่โอ้ลองทดสอบเดินอุ้ย
กูกับบัว
ปาก
มันเป็น
โคตรน่ากลัวหน้าตากิ้งขามจัดอะ
ปาก ปากมันเหมือน
มันเป็นวิวัฒนาการที่
ไอ้เหี้ยบีม
เฮ้ยเหมือนแตงโมเลยอะ
ไหนมึงบอกกูดิอวัยวะสืบพันธุ์
นี่ไงมึงเห็นเนี่ยตรงกลางเนี่ยที่มันอันยาวๆเนี่ย
เออนั่นตรงกลาง
น้องเพศ
อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อาวุธ
อันนี้คือเพศไหนนี่เพศผู้เพศเมีย
มีเพศเดียวไอ้เหี้ย
คือเราจะไปตัดสินเพศของคนอื่นได้ไงว่ามันเป็นสิทธิของเขาอ่ะ
กูรู้ว่ามึงชอบผลงานของกูเว้ยมึงไม่ต้องมึงแต่มึงไม่ต้องถึงขนาดร้องไห้ก็ได้
อันนี้ก็จริงอันนี้ก็จริง คือมันเป็นศิลปะ
กูรู้ว่ามัน masterpiece แบบ มึงต้องร้องไห้
กูจะดีกูจะกว่านี้ถ้ามันเป็นสีสีเดิมอะที่ไม่ใช่สีเนี่ย
มึงชอบสิ่งนั้นมากกว่ามึงจริงปะเนี่ยสิ่งที่นั้นมันก็ทุเรศเลยเหี้ย
ไม่มีลิ้นไม่มีสำหรับการสื่อสาร
เออ
อุ้ยมันสิบสามไอ้นี่แม่งโหดไอ้ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่
มันจะสื่อสารได้ไงตะกี้มันยังเป็น ตะกี้มันยังเป็นเซลล์อยู่เลยเฮีย
ไอ้นี่อันตรายไอ้สัตว์เอ้ยแต่อาจจะได้ถ้ากู
เอาเพลย์มัน
เอออุ้ยอุ้ย
เฮียอะไรวะเฮียอะไร
หนึ่ง damage ไอ้เหี้ย
ตี กูชนะดูทรงแล้วกูชนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้
แค่
เย
ไอพีมันโป๊แล้วก็
้ย
ไล่เย็ดทุกเผ่าพันธุ์เลยไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหน
ติดสตันด้วยโดนกูชน
โคตรทุเรศ
เสียงน่าเกลียดมากเลยเนี่ย โคตรน่าเกลียดเลย
อ่าเรียบร้อยตายไปดิศูนย์พันโดนกูซ้ำศูนย์พันไว้
เจสองพันหกสิบเก้าชนเผ่าพันธุ์ของเราอะ
ไอ้พวกนี้นี่ก็ อ๋อไอ้นี่มันอัลฟาของกลุ่มนี่ว่าจ่าฝูงเหรอมึงอะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน กูถอยก่อนกูรอเล่น อุ้ย หนีไปไหนไอ้สัตว์ Untouchable Untouchable เอาเรียบร้อยขึ้น stage ใหม่ กูมึงนึกขึ้นได้ว่าตอนกูกดท่าชนมันเป็นผลจากไอ้เขาเนี่ยหว่าแล้วเขามันอยู่ตรงควยกูเพิ่งนึกได้ไอ้เหี้ย นี่กูเอาควยมาพุ่งไล่ชนคนอื่นเนี่ยมีแบบเรียกพวกจากเผ่ามามาช่วยตีได้
มาโจมตีอ่ะแล้วถ้ามุดบ้านเราโดนบุกตอนนี้ไม่มีใครอยู่อะ ก็ไม่เป็นไร
เราบุกไม่ได้ไม่เป็นไรเราเป็นตัวเอกไอ้เหี้ย
อ๋อเราบุกได้คนเดียว
เราเป็นตัวเอง
อืม
สุดท้ายเมืองเราก็จะพัฒนา
แล้วแล้วแล้วเผ่ากูแม่งหายไปไหนหมดเนี่ย
มาฆ่ากันเอง
ทำไมตอนนี้มึงเหมือนซอมบี้แล้ววะ
เออจริงนะ
เหมือนควยติดเชื้อ
ไม่แล้วเดี๋ยวเผ่าเผ่ากูหายไปไหนวะ
เหมือนควยติดเชื้อ
อ่ะ
ได้นะไอ้เหี้ย
ทุเรศชิบหาย
<laughs>
เอาตาออกแล้วเหี้ยไม่ต้องมีตา
ใช่ อ่ะ
อ่ะ
อย่ามาพระเอกเห็นตายดี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาตาให้มันได้ๆก่อน นี่คือตาเหี้ยอะไรเนี่ย
นั่นคือตาเหรอวะ นี่คือเบลคอร์ดปะเนี่ย
โอ้
โอ้โห
โอ้
โคตร
ย
โคตรน่ากลัวเลยน่ากลัวเหี้ยเหี้ยเลยน่ากลัวเหี้ยเหี้ยเลย
โคตรน่ากลัว
แล้วกูไม่เห็นเท้าตัวเองด้วยซ้ำอะ
ไม่มึงมึงมึงลากมาทับเลยไม่ได้อะ
อยู่ข้างล่าง
ได้เหรอลืมอะ
น่าจะลากมาทับได้เลยมั้ง
อ๋อ
เนี่ย
กูอยากขยายเท้ากูนี่ไง
เอ้ย
เฮ้ย เฮีย
เหี้ย
เท่อยู่นะ
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
เอาเอาปีกติดเท้าได้ปะวะเอาปีกติดเท้าได้ปะ
ที่เท้าเหรอ อุ้ย
เหี้ยมันโคตรเท่
เฮีย
เชี่ยอยู่ดีแม่งก็
มันโคตรเท่เลย มันโคตรเท่เลยมันโคตรเท่เลย
กูกูเอาเนี่ยมึงเคยเห็นพวกแบบสัตว์อันนี้ไหมสัตว์เขาเรียกว่า สัตว์ปลอมพรางตัวนี่
ปลอมตัว ไอ้แค่เนี้ย
เออ
เอ้ยเอาเอาไว้บนตาเดี๋ยวเอาไว้บนตาเดี๋ยวเอาไว้บนตาเดี๋ยวเอาเอาเอาไว้ตรงไข่เดี๋ยวเอาไว้ตรงไข่เดี๋ยวเอาไว้ตรงไข่
เงาตาออกดิ ขอร้อง ตาออกดิ
เออ
เอ้ากูเปิดลดขนาดคุย ทุเรศชิบหายตัวเฮียอะไรวะเนี่ย
เอาตาออกไปเลย
โคตรทุเรศเลยไอ้เหี้ย
ไม่ไบเลยเพิ่งสอง
มึงเปลี่ยนมุมปากให้มันหันไปทางทางหน้าแทนได้ไหมขอร้อง เฮ้ย
เฮ้ยเฮียเฮ้ยปูเฮีย ไอ้สัตว์ ปูเฮีย
มันโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
เฮ้ย
มันคือ abomination เลยไอ้เหี้ยโอ้
โคตรเท่
แม่งน่ากลัวกว่าเดิม
โห
น่ากลัวไงมันโคตรเท่
มีที่
ไม่ไปไม่ไปไม่เอาพวกไม่เอาพวกพิมพ์
แมวพวกเหรอ
เออไม่เอาไม่เอา
โอเคโอเค
ยิ่งฆ่าได้ยิ่งดีเว้ยทีม
ไอ้กูทำเฮียเนี่ย
พวกเราพวกเราเองอะ
กระโดดยังไงวะ
มันไหนไหนมึงลองบินดิ
อืม
เป็นบ้า
นี่
โคตรน่ากลัว แม่งบินแบบ
เฮ้ย
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กอะไอ้เหี้ยจังหวะเนี้ย
อืมอย่างแรงอ่ะตอนเนี้ยแบบ
โอ้โหยักษ์ใหญ่ไล่เล็กเล็กยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กไอ้เหี้ย
อืม เย็ดเย็ดเย็ดอุ้ย
เออ
ปากไหมอุ้ยปากกัดสามเลยอันเนี้ยเฮ้ย
โอ้ย
ไอ้
นี่เผ่าอะไรอ่ะสปิดตูด แดกแม่งเฮ้ยไอ้เหี้ย
สปิดตูนนี่
พวก พวกเผ่ามันอีกฝั่งหนึ่งก็บุกเหมือนกันอ่ะเนี่ย
มันก็มาบุกเหมือนกันเหรอ
โอ้มึงมึงต้องโซโล่ฆ่ามันทั้งหมด
มาเดมึงมาเดมาดิ เฮ้ยเฮ้ยโดนลุมโดนลุมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
อ้าว
ตายแล้ววะ
อ้าว อะไรมาเนี่ย
โอ้โหแม่งเล่นแบบที่ดูแม่งไอเผ่าพี่นี่แม่งไม่มีแบบไม่มีเกียรติเลยของนักรบเลยเหรอวะใช่เหรอ
หมาหมู่
ไม่สนอะถ้ามันเตือนพืชมันก็มันก็ต้อง
มันตัวตัวมันเป็นงวงอะไรอะทุเรศว่ะตัวมึงอะ
เกิดอะไรขึ้นแล้ววะ
มีตูดด้วยแม่งดูแม่งมีรูตูด
เฮ้ยมึงพูดได้เนาะไอ้เหี้ย
พูดมาได้
มึงพูดได้
พูดมาได้
ไอตัวกูเท่กว่ามันนะกูพูดแค่นี้ เสียงเฮียมึงเป็นเฮียอะไรกัน ไอ้สัส
เสียงอะไรมันจูจ้าว่าฆ่ามันให้หมดดิ
บ่นเฮียมึงเป็นเฮียเฮีย
ลามดิ
จ่าฝูงมึงอยู่ไหนอุ้ย
ว่าน้ำเราได้คีบปะเนี่ย
ได้แน่เดี๋ยวกูโชว์ให้มึงดูอ่ะเดี๋ยวกูโชว์ให้มึงดูได้
ได้แน่ได้คีบแน่
ว่ายน้ำไม่บินไป
แน่นอนอ่ะ
กระโดดได้ปะ
โดดไม่ได้แล้ว ทันนี้ไกลอ่ะ
งำ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าในน้ำมันอยู่ในน้ำเหมือนเดิมดีกว่า ไม่เผากูแม่งกระจอกจังเลยอ่ะ
มันอาจจะแค่ขั้นดึงอยู่
อุ้ยโอ้โหกระดูกเหี้ยเต็มหมดเลยวะ
เอาย้ายถิ่นฐานละ
อืมเนี่ยจะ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 ชั่นใหม่
เออ ป่าเถื่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงเป็นเฮียอะไรโอ้ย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 มันแรงจังวะเฮ้ยมันแรงจังเลย
ตอนพันนี้มันป่าเถื่อน เผ่าพันธุ์นี้มันป่าเถื่อน
เฮ้ย แม่งโคตรแรงอะไอ้พวกเนี้ย
เออ
เออ
มันตีแรงจังเลย
ทำไมมันเร็วแรงทะลุนรกยังวะ
เออมันเร็วแรงจังเลยไอ้พวกเนี้ยอะไรอะ
มันตายแล้วเอ้ยอะไรวะ
แม่งโคตรน่ากลัว what
ไอ้เหี้ยมึงแม่งรีบอน
กูไม่ใช่จอมป่วนไอ้เหี้ยกูอ่อนแอไปเหรอวะ แล้วมันมันค้างไปแล้ววะ
ไอ้ควยมึงวะ
กูกูตายเลยเกินจนคุยกูแม่งระเบิดไปแล้วเนี่ย อะ <laughs> คือเหี้ยเนี่ยเกมกูดับไปเลย Shadow Play กูแม่งอัดไปด้วยประเด็นอะ
ได้เลย ใครเขานั่งตัดคลิปกันวะไอ้เหี้ย คนนั่งตัดคลิปแม่ง
กระจอก
ครินช์ไอ้เหี้ย
จริงนะ
เออ
เอาเฮียเกมไอ้ save กูหายไปแล้ววะ
หายเลยเหรอ จริงปะเนี่ย
ไอ้เหี้ย save กูหายไปไหนเนี่ยไอ้สัสมึงบ้าปะเนี่ย โอ้โห save หายแล้วโอ้โห
เหี้ยใครมัน save หายวะไอ้สัส
จบหมดไฟ
อะไรวะ
ไปฟันไอ้เหี้ย
เลิก
มึงบ้าปะเนี่ยโอ้โห อย่างงี้ไม่ได้นะเว้ยไม่ยอมนะเว้ย
อย่างนี้คุยกันไม่ได้นะเนี่ย
สร้างตัวใหม่แล้วไอ้เหี้ย